มาครับพี่ๆแคมรี่เข้าใหม่นะฮะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะคันนี้สวยมากๆนะฮะได้ปี สองพันสิบเก้า นะผ่อนยาวๆเจ็ดปีน่าจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะพี่คันนี้ได้อะไรบ้างนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้แบบครบๆนะฮะล้อแม็กมีมาให้ช่วงล่างด้านหน้านะฮะเป็น MacPherson Strut นะฮะด้านหลังเป็น double wishbone สวยๆนะฮะคันนี้เปิดเข้ามาพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมปุ่ม multifunction ในพวงมาลัย cruise control ก็มีมาให้แบบครบๆ push start ปุ่มต่างๆมีให้อยู่ครบเลยนะนี่ได้หน้าจอ Air Auto นะครับเกียร์ออโต้เบรกโฮปุ่มโหมด อี วี ปุ่มปุ่มโหมดต่างๆเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะฮะถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจแคมรี่นะต้องดูคลิปนี้นะครับผม สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกคนนะครับวันนี้ผมอยู่กับอยู่กับผมนะฮะช่องปานเพชรยนต์รถมือสองฮะวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะฮะเป็นตัวแคมรี่นะเข้ามาเมื่อวานนะฮะเป็นแคมรี่ สองจุดห้า Hybrid Premium นะฮะได้ปี สองพันสิบเก้า ด้วยเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสี่นะครับอันนี้ราคาราคาเนี่ยยังไม่ออกแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่ราคาประมาณอ่าแปดแสนกว่าบาทนะครับไม่น่าเกินนี้นะครับเพราะเมื่อวานผมรีไปรีวิวไปเจ้าตัว แคมรี่ไฮบริดเหมือนกันราคา แปดเจ็ดเก้า แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ตัวนี้ก็จะอยู่ใกล้เคียงกันแหละ แปดเก้าเก้า อะไรประมาณนี้หรือไม่ก็เก้าเก้าต้นๆนะฮะแต่วันนี้นะฮะผมจะพามาดูก่อนว่ารุ่นนี้เนี่ยน่าใช้แค่ไหนนะเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยเป็นอ่าด้านหน้านะเป็น MacPherson Strut นะฮะแล้วก็มีเหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับด้านหลังเป็น double wishbone นะฮะพร้อมกับเหล็กกันโคลงและที่สำคัญนะฮะเจ้าตัวโครงสร้างตัวนี้นะเป็น ที เอ็น จี เอ นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุนะฮะชนหนักนะฮะผมก็จะ ไม่ถึงกับไม่ถึงไม่เข้าไม่ถึงห้องโดยสารแน่นอนเพราะว่าเป็นโครงสร้าง จี เอ็น ที เอ ที เอ็น จี เอ นะครับขอโทษทีนะวันนี้ฮะอยู่ผมปานเพชรยนต์ฮะอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะบริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด ย่านหนึ่งนะฮะเป็นบริษัทที่ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะพี่ๆใครสนใจแวะกันเข้ามาดูได้นะมีสองสาขานะสาขาที่สองอยู่ที่เสรีไทย เก้าสิบห้านะครับเรามีโรงสางโรงโรงโรงจอดรถที่สามด้วยนะโรงจอดรถที่สามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นรถเข้าใหม่อันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะฮะทะเบียนสวยด้วยสองสามหนึ่งสองนะคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าสเปคเนี่ยได้อะไรบ้างเจาะแบบละเอียดนะ สวยๆเลยนะครับผมมาเป็นพรีเมียมมีสลูปมีอะไรมาให้นะฮะมีกล้องแท้จากโตโยต้ามาให้ตัวนี้มีอ่าพวกเบรกโฮ cruise control แบบแปรผันมาให้ด้วยมา ตัวนี้นะฮะได้ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาแล้วนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันสังเกตดูสีฟ้าตรงนี้นะฮะตัวนี้ที่เป็นสีฟ้าเพราะว่าบ่งบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ของตัว ไฮบริดนะครับผม ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างครับไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะฮะอยู่ด้านล่างนะครับผมมาให้แบบครบๆเลยแล้วก็เซ็นเซอร์คันนี้มีมาให้รอบคันแล้วนะครับสวยๆ เนาะ โลโก้ด้านหน้านะฮะตกแต่งด้วยสีฟ้าโตโยต้าตกแต่งด้วยขอบสีฟ้าอันนี้สวยงามมากนะครับใครสนใจแวะมาดูได้แล้วก็เป็นโครเมียมเห็นไหมตกแต่งด้วยเส้นโครเมียมคาดเข้ามาอีกทีนึงแคมรี่สวยมากนะฮะคันนี้ได้สีดำสภาพแรกเข้านะครับคันนี้คือสภาพแรกเข้านะยังไม่ปรับละเอียดยังไม่ปรับอ่าสปาใดๆเลยนะ แก้มข้างแก้มอะไรไม่มีอ้าออกรถไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมาตรวจพบเห็นชนหนักจมน้ำเราซื้อคืนเต็มจำนวนแน่นอนนะครับมา ล้อแม็กมีมาให้นะฮะแม็กเป็นขอบสิบเจ็ดนิ้ว นะฮะล้อแม็กขอบสิบเจ็ดนิ้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็เป็นแม็กแท้นะครับเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมสวยๆนะฮะแล้วก็โลโก้ไฮบริดอยู่ด้านข้างเห็นไหมสวยงามมากกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตกแต่งด้วยชุดโครเมียมมาด้วยเบ้ามือเปิดประตูเป็นโครเมียมมาแล้วนะครับนี่เห็นไหมหลังคาสลูป หลังคาสันสลูปนะครับตัวนี้สวยๆเลยนะฮะรอชงนะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเส้นสายของเขาอยู่ครบไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแน่นอนนะพี่ๆคนไหนตรวจพบเจอเราซื้อคืนเต็มจำนวนฮะอ่ะตรวจพบเจอชนหนักจมน้ำกับกอไม้หรือว่าดัดแปลงตัวถังเราซื้อคืนเต็มจำนวนอ่ะคันนี้สวยๆเลยมา มาด้านหลังนะครับคันนี้นะฮะนี่สวยมากไฟท้ายเป็น Full แอล อี ดี มาแล้วนะครับผมมาพร้อมกับอ่า ชุดตกแต่งที่เป็นสีฟ้าที่บ่งบอกว่าเป็นตัวไฮบริดฮะแล้วก็คาดเอวด้วยคำว่าแคมรี่ยาวๆแบบนี้เลยเห็นไหมแล้วก็มีนี่เห็นไหม โลโก้โตโยต้านะครับเป็นสีฟ้าด้วยสวยๆด้านหลังมีเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะฮะ สี่จุดด้วยกันนะครับสวยๆนะครับความปลอดภัยมาเต็มมากคันนี้นะสภาพแรกเข้านะพี่ๆลองเข้ามาดูได้เปิดเข้ามาด้านในนะเดี๋ยวผมพามาดูในรถ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน นะฮะ ตัวนี้นะครับเปิดเข้ามาก็จะเห็นปุ่มปรับรถกระจกที่อยู่ด้านข้างนะฮะเป็นเบาะหนังนะครับที่พักแขนตรงนี้ก็เป็นเบาะหนังพวงมาลัยหุ้มหนังมาพร้อมกับปุ่ม multifunction แล้วก็มี cruise control มาให้ push start engine มีมาให้นะฮะปุ่ม control ต่างๆที่อยู่ด้านนี้มีมาให้แบบครบๆนะครับมา ขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับพี่ๆขออนุญาตสตาร์ทยนต์ก่อน อันนี้คือเครื่องยนต์ทำงานนะฮะเวลาเครื่องยนต์ไฮบริดทำงานเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า ready ตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมอันนี้คือ ตัวปกติแล้ว ตัวไฮบริดเนี่ยเขาจะใช้ไฟฟ้าสตาร์ทก่อนเห็นไหมคำว่า ready ตรงนี้นะฮะตัวนี้ก็เลยใช้ ไฟฟ้าสตาร์ทนะฮะดูการทำงานนะฮะการทำงานถ้าแบตเตอรี่ไฮบริดอยู่ อยู่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะฮะก็จะตัดเป็นเครื่องยนต์ทันที นะครับแต่พอตัดเป็นเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ก็เหมือนจะสตาร์ทขึ้นนะครับพี่ถ้าพี่คนไหนใช้แคมรี่ไฮบริดอยู่จะรู้ดีนะครับเครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นก็จะชาร์จให้ชาร์จพลังให้แบตเตอรี่โดยที่เราไม่ต้องไปเจาะชาร์จอีกทีหนึ่ง นะคันนี้สวยๆพี่ สวยๆเลยนะ นี่ ปุ่ม multifunction ในพวงมาลัยนะฮะสามารถเชื่อมต่อกับตัวหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ได้เลยเห็นไหมอ่าตรงนี้ลดเสียงเพิ่มเสียงได้หมดนะครับ หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงนี้ก็สัมพันธ์กันสัมพันธ์กันนะฮะสองอันนี้เนาะรับสายวางสายเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีนี่เห็นไหม Cruise Control เวลาขับขี่นะครับผมตัวนี้เราก็กดอ่ากดเซตได้เลยนะ กดปุ๊บ แล้วก็กด บวกตาม อันนี้คนคนเคยใช้น่าจะรู้กันนะฮะผมก็เคยใช้นะครับ กดเซตกดบวกก็เพื่อเพิ่มรอบความเร็วนะฮะสมมุติว่าเราทำรอบความเร็วไว้ที่แปดสิบแต่เราอยากให้มันอยู่ร้อยแล้วกดบวกไปเรื่อยๆจนถึงร้อยนะฮะแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ปล่อยเท้าแค่แค่แค่พยุงพวงมาลัยแค่นั้นเองนะครับ ตัวนี้มีเบรกโฮให้ด้วย เบรกโฮเนี่ยทำงานก็จะเป็นในเรื่องของอ่ามี auto brake hold นะฮะ ก็จะเป็นทำงานในเรื่องของ cruise control นะฮะเวลาเรารถกระชั้นชิดเขาก็จะเบรกให้ด้วยนะครับ เวลาใช้งาน cruise control เนาะไม่ต้องห่วงนะครับความระบบความปลอดภัยของ Toyota มาเต็มมากเลย คันนี้เป็น Toyota Safety Sense มาแล้วนะฮะ ก็ตัวนี้แอร์เป็นแอร์ออโต้สามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวานะครับ รถนิ่มนวลมากๆ สวยงามมากคันนี้นะพี่ๆใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผม เกียร์ออโต้แบบหุ้มมาแล้วนะฮะ แบบหุ้มมาเลยเนาะ มาดูเกียร์ถอยกัน เดี๋ยวให้ดูเกียร์ถอย นี่ อ่ามีม่านบังแดดอยู่ด้านล่าง เกียร์ถอยเนี่ยสวยๆนะฮะ มันอาจจะสว่างนิดนึงนะครับพี่ๆอ่า นี่ตัดมาเป็นเครื่องยนต์นะฮะ ก็จะมีเส้น guideline มาให้นะครับ แต่พี่นะอาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าในกล้องมันอาจจะสว่างนิดนึงขอโทษทีนะฮะ อ่ะ มีเซ็นเซอร์เตือนต่างๆ นี่เห็นไหมกล้องถอยมีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจ มีกุญแจสำรองให้ด้วยเห็นไหมสวยๆ กุญแจสำรองยังไม่ได้แกะเลย นะครับ พี่คนไหนสนใจทักมานะฮะ นี่ เบาะหนังไฟฟ้าแบบพรีเมียมนะ มี มีอ่า แอร์ lumbar มาให้ด้วยนะครับ ก็จะมีลดการเมื่อยล้าในเวลาขับขี่นะครับ นวดหลังก็มันไม่เชิงนวดหรอกครับ แต่ว่ามันพยุงหลังไม่ให้เมื่อยล้าเนาะ ตัวนี้ตกแต่งด้วยเส้นลายไม้สีขาวแบบนี้เลย แล้วก็มี ambient light มาให้ด้วย สวยๆนะครับ สวยงามมาก พี่ๆคนไหนสนใจรถมือสองนะ ผมแนะนำเป็นแคมรี่เลย คอนโซลหน้านะครับเป็นแบบหนังหุ้มมาแล้วนะนุ่มๆเลยนะ <coughs> ขอโทษทีครับ นุ่มๆเลยนะคันนี้สวยมากนะ นี่ มาครับ แล้วก็สรุปวิธีใช้งานซันรูฟนะฮะ เดี๋ยวผมเขาเรียก moonroof นะ ถ้าเป็นโตโยต้าตอนนั้นที่เขาออกมา ดูไฟหน้าติดปกตินะฮะ moonroof นะครับ อ่ะ ปกติแล้วมันจะมีแบบปิดไว้อย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราเปิดขึ้นเนี่ย เราก็เหมือนรูดขึ้นอย่างเดียวนะฮะ แล้วก็กดปุ่มตรงนี้ นะฮะ กด กดปุ๊บ มันก็จะเปิดให้ พอเปิดให้เนี่ย เราก็ออกข้างนอกได้เลยนะฮะ ออกไปข้างนอกได้เลยเห็นรถต่างๆนะฮะ อ่ะแล้วก็ลงมานะครับ พอเราปิดแล้วกดที่เดิม แต่ว่าจุดเปลี่ยนจุดนะฮะ ลดลงมาหน่อย มันจะเป็นแบบขั้นบันไดอยู่แล้วนะฮะ เท่านั้นยังไม่พอนะฮะ moonroof ตัวนี้นะฮะซันรูฟตัวนี้เนาะ มันสามารถยกขึ้นได้ด้วย แค่กดตรงนี้นะครับ นี่ดีนะ นี่ยกขึ้นแบบนี้รับลม ปิดก็ปิดก็กดตรงนี่ ตัวนี้เปิดตรงนี้ปิดนะครับ พี่ๆคนไหนอยากเข้ามาดูเข้ามาดูได้นะฮะสวยๆนะครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนะฮะ ตัวนี้ได้แบบช่วงล่างแบบดีมากดีเวอร์เลยฮะ เป็น MacPherson strut นะฮะ แล้วก็ช่วงล่างด้านหน้านะ MacPherson strut พร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น double wishbone มาให้แล้วอ่ะเปิดเข้ามาด้านหลังนะครับนี่ ความพรีเมียมของเขานะ สังเกตดู ที่พักแขนมีปุ่มปรับนะครับ ปรับพวกแอร์พวกวิทยุพวกเพลงต่างๆ อยู่ด้านนี้ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะฮะ นี่ ดูก่อนหัวเข่าไม่ชนผมสูง ร้อยเจ็ดสิบแปด นะฮะ หัวเข่าผมไม่ชนนะ นี่ แล้วก็สวยๆเลย นี่สิ่งที่ที่ผมชอบมากนะฮะ ตัวนี้นะครับ นี่จะมีปุ่มอนาล็อกกดต่างๆนะฮะ ตัวนี้ก็ปรับอุณหภูมิแอร์นะครับผม ในมือสัมผัสได้เลยนะฮะ แล้วก็ volume เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะครับ คือเราปรับจากตรงนี้ได้ มันเป็นรถผู้บริหารนะฮะ นี่เพิ่มเสียงนะ ได้ยินเสียงไหมน่ะเห็นไหมอ่า นี่ลดเสียงเราไม่อยากฟังเราก็ลดเสียงอย่างนี้ บอร์ดด้านหลังก็สามารถปรับได้นะครับ สวยมาก ใครสนใจทักมา อันนี้พรีเมียมมากนะ อยู่ประมาณแปดแสนเก้าแสนประมาณนี้นะฮะเพราะป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ที่ล้านหกล้านเจ็ดล้านแปดประมาณนี้นะฮะนี่อันนี้ปรับเอนไปด้านหลัง ปรับเอนเบาะปรับเอนไปด้านหน้านี่อันนี้ฝั่งนู้นนะครับ เห็นดูสังเกตเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวผมปรับเอนไปด้านหลังก่อน อ่านี่ปรับมาด้านหน้านะ นี่เห็นไหมเนี่ยปรับไปด้านหลัง สวยๆครับพี่สบายใช้งานได้ดีมากนะ กดโหมดต่างๆจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มต่างๆตรงนี้กดใช้งานได้ง่ายมากนะฮะ โดยที่เราไม่ต้องไปอ่าบอกคนขับอย่างเงี้ย กดอุณหภูมิลดอุณหภูมิให้หน่อยไม่ต้องนะฮะ เพราะอุณหภูมิมันแยกฝั่งอยู่แล้ว มันมีในเรื่องของอ่าการปรับอุณหภูมิม่านม่านอากาศนะฮะ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นโซนแอร์อีกอันหนึ่งจะไม่เกี่ยวกับด้านหน้าอยู่แล้วนะฮะ วิสัยทัศน์ที่มองไปด้านหน้าสวยๆแบบนี้นะครับ พี่ๆคนไหนชอบเข้ามา อันนี้เป็นสภาพแรกแรกรับนะฮะนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านเครื่องยนต์ห้องเครื่องยนต์กันนะฮะ ตัวนี้นะครับสวยงามมากมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อน สวยมากจริงนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน นะตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะฮะก็ การใช้งานดีเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าตัวนี้มี อ่าเป็นระบบไฮบริดนะฮะใช้งานเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ กิโลลิตรพี่ๆไม่ต้องห่วงว่าการใช้งานของเรามันจะเปลืองน้ำมันนะฮะคันนี้ขับในกรุงเทพสบายมากใช้งานได้ยาวๆมาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ อันนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะฮะไม่ใช่เครื่องยนต์ไฮบริดนะถ้าเป็นไฮบริดนะตัวเครื่องยนต์จะเงียบมากนะครับอันนี้เครื่องยนต์ทำงานเพื่อชาร์จพลังให้กับตัวไฮบริดนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆจะอยู่ในเกณฑ์ปกติฝั่งนู้นนะฮะเคมีภัณฑ์พวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อยู่ในเกณฑ์ปกติคันนี้นะปี สองพันสิบเก้า นะครับใช้งานแบตเตอรี่ไฮบริดมีการรับประกันอยู่อีกทั้งห้าปีเลยนะพี่ๆสนใจลองทักมาครับดูด้านบนซะก่อนนี่ นี่เห็นไหมตัวนี้ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำมานะฮะลูกยางยังอยู่ครบบล็อกต่างๆบล็อกพิมพ์ต่างๆยังอยู่ในรูปแบบปกติคำแจ้งเตือนต่างๆอยู่ครบนะครับพี่ๆมา ตัวนี้ผู้หญิงไม่ต้องห่วงนะฮะมีโช้คช่วยแรงอยู่แล้วนะช่วยพยุงแรงเนาะหัวน็อตต่างๆจะอยู่ใน สภาพปกติไม่มีรอยขันนะครับแก้มข้างต่างๆเห็นไหมจุกต่างๆยังอยู่ในสภาพปกติมาก นี่ พี่ๆคนไหนสนใจลองทักมานะฮะดูหัวน็อตฝั่งนี้ สวยงามมากเดี๋ยวผมจะพาไปดูรอยสปอตกัน นะฮะ เปิดเข้ามานะฮะรอยสปอตด้านข้างนะฮะเรามาดูกันว่ารถมันมีรอยทำมาไหมคันนี้ไม่มีนะเห็นไหมรอยสปอตด้านฝั่งผู้ขับขี่นะครับ รอยสปอตรอยอาร์คอยู่ชัดเจนนะครับผมมาดูด้านหลังกัน นะครับ ด้านหลังเปิดมานะฮะ นี่สวยๆรถสวยมาก รถสวยมากพี่ๆคนไหนสนใจรถมือสองทักหาผมได้เลยเรามีให้รถมีรถให้เลือกทุกรุ่นเลยนะดูห้องเก็บของด้านหลังใหญ่ๆกว้างๆแบบนี้เลยนะครับสนใจลองทักมามา อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ให้ดูมา นี่ยางอะไหล่มีมาให้นะครับชุดเครื่องมือมีมาให้นี่ตอนนี้แบตเตอรี่ไฮบริดทำงานแล้วนะฮะมาด้านข้างนะฮะนี่ เปิดเข้ามานะฮะรอยสปอตรอยอาร์คต่างๆยังอยู่ครบ นะฮะใครสนใจลองแวะเข้ามา นี่นะฮะ นี่ยังอยู่คมๆเลย นะฮะยังชัดเจนอยู่ มา เปิดด้านนี้ด้วย เห็นไหม สวยๆนะฮะสวยๆใครสนใจทักมานะครับ รุ่นนี้นะฮะเป็น Camry สองจุดห้า Hybrid Premium อันนี้เครื่องยนต์เดี๋ยวให้ฟังเสียงเครื่องยนต์ไฮบริดทำงานมอเตอร์ทำงานอันนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะฮะไม่มีเสียงนะฮะตัวนี้เป็นมอเตอร์ไฮบริดทำงานแล้วนะครับเงียบมากๆนะฮะใครที่สนใจนะฮะ Camry สองจุดห้า Hybrid Premium คันนี้นะครับสวยมากนะใครสนใจแวะกันเข้ามาดูนะครับคันนี้ราคายังไม่ออกแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากทราบราคาทักมาถามส่วนตัวได้วันนี้ วันนี้วันที่สามน่าจะออกแล้ว นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดราคาออกมาเดี๋ยวยังไงผมแจ้งไปทางไลน์นะโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ ห้าสองหกสี่หกสอง นะฮะ หรือว่าจะแอดไลน์มาที่ P A R N P I หนึ่งเก้าเก้าสอง ถ้าเกิดว่าสนใจคันนี้นะฮะโทรมานะฮะเดี๋ยวไม่งั้นติดจองนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยกดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่พลาดรถสวยๆจากผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ